สวัสดีครับ คลิปนี้เรามายืนยันมือถือในช่อง YouTube ของเรานะครับ สมมติเราเปลี่ยนเบอร์มือถืออะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าขายเบอร์มือถือไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่มาเปลี่ยนก่อนนะครับ อย่าไปเปลี่ยนหลัง เพราะว่าเอ่อ YouTube มีอะไรเขาจะส่งไปที่ข้อความของโทรศัพท์นั้น แล้วเราก็จะลำบากนะครับ เพราะว่าเราเราหายไปแล้วเบอร์นั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนเบอร์ไหนเราก็ต้องมาจัดการที่เบอร์นั้นก่อน มาจัดการที่อีเมลของช่องเรานะครับ
ให้เราเข้า
มาที่เว็บนี้นะครับ my account dot google dot com นะครับ มาที่ความปลอดภัยตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเรามาที่การยืนยันตัวสองชั้นนะครับ
กดไปเลยครับ
แล้วเรามาดูอีเมลตรงนี้นะครับ ว่าเป็นอีเมลของช่องเราหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่เราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ว่าเราต้องจำรหัสผ่านได้ ผมจดไว้หลายที่เลยนะครับ ป้องกันการหายบางทีเราลืมนะครับ เพราะเรามีอีเมลเยอะ กดถัดไปเลยนะครับ
จริงๆแล้วการพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนเบอร์โทรในช่อง YouTube เราก็คือมาเปลี่ยนที่อีเมลของช่อง YouTube นั่นเอง
อันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ยืนยันแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลย อันนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะลบแล้วก็ใส่เบอร์ใหม่นะครับ แต่นี่ผมทำให้ดูนะครับ ผมไม่ได้ลบจริงนะครับ
จริงๆเรามีเบอร์หลักหนึ่งเบอร์นะครับ แต่เขาให้ใส่เบอร์สำรองอีกนะครับ แต่ไม่รู้เขาให้กี่เบอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สักอีกสักสองเบอร์นะครับ เพื่อกันเหนียวไว้นะครับ
รู้สึกว่าตอนที่เราจะเปลี่ยนแต่ละครั้งนะครับ เราไปแก้ไขเราเปลี่ยนแต่ละครั้งนะครับ เขาจะส่งข้อความไปที่มือถือนะครับ เพื่อที่จะให้เรายืนยันทุกครั้งนะครับ ดังนั้นก็คือเราต้องมาเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ว่าเรามีการอัปเดตเบอร์ใหม่ๆนะครับ ถ้าเบอร์ไหนที่เราไม่ใช้เราก็สามารถที่จะเอาออกเอาเบอร์ใหม่เข้ามาใส่นะครับ เพื่อเวลาช่อง YouTube เรามีปัญหาเขาได้ติดต่อหรือว่าเขาขอส่งข้อความไปที่เบอร์นี้เราก็จะได้รับนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับลำบากเลยทำหลายขั้นตอนยุ่งยากเลยนะครับ ผมลองใส่เป็นเบอร์ที่สามนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า เราใส่เบอร์แล้วเรากดเสร็จตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถใส่เบอร์โทรได้หลายเบอร์นะครับ อันนี้ผมใส่ไปสามเบอร์แล้วยังใส่ได้เลยนะครับ เบอร์แรกก็คือเป็นเบอร์ตัวจริงนะครับ เขาจะเบอร์นี้ก่อน ถ้าเบอร์นี้ไม่ได้ก็ลองลงมาแล้วก็ลองลงมานะครับ ดังนั้นก็คืออันนี้นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่ามันจะใช้ไปได้ถึง สี่ห้า เบอร์หรือเปล่า ก็ลองดูนะครับแต่นี้ผมยืนยันไว้สามเบอร์ก็สามารถทำได้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ